เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับที่มีรถยนต์นะครับเวลาเปลี่ยนยางเนี่ย ก็ไม่รู้จะเอายางรถเก่าๆตัวเนี้ยไปทำอะไรนะครับผมคลิปนี้ผมจะพามาดูเป็นไอเดียนะครับ สำหรับการใช้ประโยชน์จากยางรถเก่าๆแบบนี้นะครับที่เรามาทิ้งไว้นะครับไม่เกิดประโยชน์เป็นที่อยู่ของลูกน้ำยุงลายด้วยนะ ตัดเป็นลักษณะคล้ายๆกับ รูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับโดยวิธีการเนี่ยเราจะไปทาบนะครับเพื่อ ทำเป็นรูปทรงนะครับของ ตัวแนวตัด ที่เราจะตัดให้เป็นรูปทรงของขอบตัวยางนะครับที่เราจะตัดออกมานะครับแต่แนะนำว่าขอบที่เราจะตัดเนี่ยนะครับต้องไม่เกินแนวนี้นะครับเพราะว่าแนวตรงนี้เนี่ยจะเป็นแนวที่มีความหนาและแข็งอีกอย่างอาจจะมีเส้นลวดอยู่ด้วยนะซึ่งมันจะตัดไม่ได้นะครับนะครับใช้ตัวแบบของเราเนี่ยทาบแล้วก็ขีดนะครับ ไล่ไปอย่างเงี้ยให้ครบ รอบวงกลมของตัวยางรถยนต์เราเลยนะครับนะครับเนี่ยเราก็จะได้เป็นแบบนี้มาทีนี้เดี๋ยวเราจะใช้เป็นคัตเตอร์คมๆก็สามารถตัดได้นะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ง่ายสุดถ้าไม่ท่านใดไม่มีก็ใช้เป็นมีดคมๆนะครับไล่ตัดไปเลยนะครับให้ได้ตามรูปทรงที่เราได้ขีดไว้แบบนี้นะครับ นี่นะครับเมื่อเราตัดครบจนหมดแล้วนะครับ เราก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้เลยถัดไปนะครับก็จะเป็นการพลิกนะครับให้มันกลับมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับเพื่อ ให้ตัวรูปทรงเขาเนี่ยเป็นลักษณะเหมือนกระถางนะครับวิธีการก็ไม่ยากนะตัวนี้แต่ต้องใช้กำลังนิดนึงนะครับพยายามที่จะพลิกตัวจากด้านในของเขาเนี่ยให้ออกมานะครับใช้เท้าอะไรเนี่ยช่วยยันนะครับแล้วมันก็จะทำให้ตัว ด้านในมันจะกลับออกมาแล้วรูปทรงมันจะออกมาดูสวยงามลักษณะแบบนี้เลยนะครับไปเอาดินใส่แล้วก็ทำเป็นกระถางจะทาสีหรือว่าเพิ่มความสวยงามอะไรต่างๆก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับก็เป็นรูปแบบแรกนะครับสำหรับการใช้ประโยชน์จากตัวยางรถยนต์เก่าที่สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับลองดูเป็นไอเดียนะครับ